สวัสดีครับมาพบกับผมในรายการ
เทพแอนทีวี
เทพซ่า เทพซ่าทีวีนะครับผมวันนี้เราจะมา crash Minecraft ผม
ขออนุญาตไปกินน้ำก่อนครับ
เราก็จะถือว่าโปรโมทเซิร์ฟด้วยนะครับผมเซิร์ฟวันที่เราจะ
โปรโมทเซิร์ฟฝรั่งอะดิ
คุยใช่ครับผมจะโปรโมทเซิร์ฟฝรั่งนะครับผมเซิร์ฟที่เราจะเล่นก็คือเซิร์ฟ
สตาร์โว
นะครับ
อะไรก็เรื่องของคุณ
เซิร์ฟ Star Wars นะครับผมนะครับมาดูกันครับผมเซิร์ฟชื่ออะไรจำไว้นะครับผม LIFEPOATHKUWARSSWLPSG.net แล้วก็ password 19132 นะครับ จำไว้นะครับผม เราไปเล่นกันเลย นะครับเวลาเข้าแป๊บนึงนะครับเราก็จะมินิเกม เหมือนเดิมครับผม จะวิ่งเลย วิ่งไปเลย นี่เราได้เล่นด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะตัดนะครับผมเผื่อว่ามันอาจจะช้าเกิน 9 8 7 6 5 4 3 2 1 จุ๊บ
คุณได้เล่นเปล่าครับ คุณอยู่ใน
ลงมาแล้วครับผมลงมาแล้วครับผมลงมาแล้วครับ มาดูกันนะครับผมในกล่องเรามีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเปลี่ยนไอ้ตรงนี้ออกก่อนนะครับผม เพราะมันจะ ยากในโทรศัพท์ผมไม่ถนัดครับ เราได้บล็อกแล้วก็เอาความเป็นจริง ที่ขุดทองกับที่ขุดเพชรนี่ที่ขุดทองอาจจะเสื่อมง่ายกว่าแต่ที่ขุดทองจะเร็วกว่านะครับผม คุณจอมอาจจะยังไม่รู้ ใช่ไหมคุณจอม
ครับผม
คุณไม่ได้ยินเขาไม่ได้ยินจอมพูดหรอก เวล
ครับผมยังไม่รู้ครับ
จะพูดดังทำแมวอะไรครับ
คนดูไม่ได้ยิน
ไม่ต้องได้ยินแล้ว ทุกคนได้ยินแล้ว ได้ยินแต่เสียงผมนะ นู่นเราได้เห็นไอชุดทองแล้วครับผมเห็นมันใส่ชุดทองเราก็ใส่ชุดทองบ้าง นี่เราต้องใส่ชุดหลากสี นะครับผมเดี๋ยวเราต้องทำ ที่ป้องกันก่อนนะครับ เผื่อว่าเดี๋ยวจะมีใครมาบุกล้ำฐานเรา แต่เดี๋ยวเราจะไปบุกล้ำฐานเขา
ไปโปรโมทช่องด้วยกันเนี่ย
เดี๋ยวค่อยโปรโมท พี่การต้องโปรโมทช่องเรา เข้าใจ
เข้าใจ
เราจะปิดช่องไว้แบบนี้นะครับทางนี้ผมจะเป็นทางที่ผมจะไปบุกลุกล้ำของเขานะครับผม
คุณก็นั่งยองๆคุณจะไม่ตก
เฮ้ย นะครับผมโน่นมีการบุกฐานเพื่อนแล้วไม่ใช่บุกฐานเพื่อน
คุณนั่งยอง
เฮ้ยจอม ทำไมวะ ทำไมเหรอ
โล ก็คุณก็ตอบแบบนี้ไปดิถ้าเกิดมันต่อได้
ขอร้องอย่าตกอย่าตกอย่าตก
นั่งยอง
เมื่อกี้มันขึ้นแบบนี้แปลว่ามันจะตก
แบบอะไรปะ
เพราะอะไร
มันมีบางตรงที่วางบล็อกไม่ได้อะ
บางตรงที่วางบล็อกไม่ได้เช่นตรงนี้
บาง อันก็วางบล็อกไม่ได้
อ๋อ
บางที่ก็วางไม่ได้แต่คุณต้องนั่งยองๆอยู่คุณจะไม่ตก
ต้องดูว่าวางได้หรือไม่ได้ ใช้เทคนิคคุณจอมนะครับมีคนตกตายไปแล้วครับผม คุณจอมมาช่วยหน่อยสิ ไอจอม
ผมไก่ทงพยุงเดช
สิ เฮ้ยนี่เราต้องต่อไปนะครับผม ผมเป็นคนที่ชอบเซิร์ฟแบบ
แล้ว
เราเจอบุคคลที่จะฆ่าเรา โอ้ดาบหิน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 ไม่ยุ่งด้วยนะครับผมดาบหิน
เอา
ดาบหินไม่ยุ่งด้วย ริวจะไม่ยุ่งดาบหิน ข้าจะไม่ยุ่งดาบหินนะครับ
ทำไมคุณไม่ต่อไปตรงกลางล่ะตรงกลางมีของดี
ก็กำลังจะต่อไปตรงกลางอะ แล้วคุณรู้ปะ ว่าตรงกลางมัน
เพื่อนรักหมดแล้ว
ใช่ คุณนี่งงเงาเฮ้ยใครตีกูใครตีกู กูตายแล้ว คุย ต้องด่าฝรั่งก่อนคุย คุย
What the
แล้วก็ fuck you fuck you นี่ เป็นไงโดน fuck you ของกูไปเป็นไงล่ะเย้ย
คุณตกนะครับ
กูตกตายแล้ว ไม่ได้ตกตายถูกมันตีตาย เราก็มาสู้อีกครั้งโอ้โหมาปุ๊บเริ่มปั๊บเลยนะครับผมตอนนี้เรายังไม่เจอกองแล้วเราก็ตกลงมา คุณจอมไม่ตื่นเต้นเลยเหรอผมตื่นเต้นแล้ว นะครับเรามาอยู่ตรงนี้เดียวกันดีกว่าเดี๋ยวผมย้ายที่แคสแล้วครับผม นะครับผมกำลังหา
ตาต่อไปผมขอเล่น
ไม่ครับ ให้เล่นครับผม
ตาต่อไปครับ
นะครับแต่ตาต่อไปนั่นแหละ นะครับเราต้องเก็บของก่อนนะครับ จอมนี่มันคราฟอะไรได้บ้างอะ
แล้วแต่เขาจะคราฟไหม
แต่คราฟได้เหรอ
คราฟได้นะแล้วแต่
อ๋อ
ก็แล้วก็ไม่เคยคราฟเลย
ช่างแม่ง เจอกล่องแล้วกัน ช่างแม่งเจอกล่อง ไม่เจออาวุธเลยว่ะอาวุธเจอแค่ดาบไม้ จอมอยู่นิ่งๆดิ อยู่ไม่นิ่งเราควักโทรศัพท์
ตาเต้น
จบเปล่า
จบครับ
บอกเลยนะครับมันไม่ได้ยินเสียงจอ
ดาบไม้เป็นดาบที่เท่ที่สุด
ทำไมไม่พูดดาบไม้เป็นดาบที่กาก คุณจอมเป็นเด็กปัญญาอ่อนนะครับอย่าไปสนเลย แต่ผมติหล่อเราเอาการ
เดี๋ยวผมบอกวิธีทำให้ ดังๆให้ครับ ทำคลิปแล้วดัง
คุณอย่าบอกเถอะ คุณบอกทำให้แบบถ้าคุณบอกมันจะไม่ดัง เอ้าเพิ่งเห็นกล่องตรงนี้ เอ้าเจอดาบทองแล้วครับผม2 เล่ม
ดีกว่าดาบไม้
ต้อง พูดว่า กากกว่าดาบไม้มากกว่า ไม่ มันไม่ได้กากกว่าแต่มัน พังง่ายกว่ามันเก่งกว่าดาบเพชรอีก อ่ะเราจะเริ่มต่อตัวไป คุณจอพูดอะไรเมื่อกี้ ฮะจอพูดอะไร
ว่าเทพเราบอกว่าที่
เทพเหี้ย เอ้ยเรา
ก็หมายถึงว่าทุกเทพ
รู้สึกเหมือนว่าเราบินได้ปะ รู้สึกเหมือนว่าเรานั่งยองๆไม่ได้ปะ
ตอนนี้ติ ตกปืนฉีดน้ำยิงใส่อะโคตรเจ็บเลยเจ็บ ดี
เจ็บปวดที่ต้องรู้
ตอนนี้คุณตีดีเอ็นแล้ว
ต้องกดตัวอะไรถึงจะออกไปได้
ก็ตัวนี้น่าจะใช่
มันเจ็บปวดเหลือเกิน เราจะลองไปเล่นอีกครั้งหนึ่งนะ โอ้เราได้เล่นอีกครั้งหนึ่งแล้วครับผม
สามารถบินได้
แล้ว ผมจะขอตัดนะครับปุ๊บ
แล้ว ถ้าเกิด
2 1เริ่มแล้วนะครับผมเริ่มแล้ว เจอกองนะครับผม โอ้ยลาเข้าอีกบอกไว้ก่อนนะครับผมว่าผมอยู่ในกลุ่มแคสเตอร์แล้ว แคสเตอร์รุ่นใหม่ใช่ไหมคุณจอม
ครับ แคสเตอร์รุ่นเด็ก
รุ่นใหม่
อายุเท่าไหร่ก็ไม่สนครับ
โอ้ยจอมเรารู้แล้วเรารู้กินอะไรกินเกียร์ละ ถ้าผมปิดแล้วผมเปิดใหม่มันก็จะมีของขึ้นมา
ติในบ้านก็ยังมีของนะ
แต่เราก็เก็บตรงนี้ก่อนสิควาย ในบ้านก็มีของ
ไอมอน
ผมมีสูตรแล้ว เอ้ยก็
คุณ รู้จักคนที่ชื่อว่ามอนหรือไม่
คุณจอมโชว์ปัญญาอ่อนอีกแล้วนะครับผม
อย่า อย่า ขอร้อง
บอกไว้ก่อนนะครับผมว่าคุณจอมตาไม่เท่ากันนะ คุณจอมตาอีกข้างหนึ่งเล็กแล้วตาอีกข้างหนึ่งใหญ่ครับผมนี่คือความจริงผมไม่ได้โกหก
ใช่ครับผม
จอมนั่นจอมไอ้นั้นมันที่ทำงานนะ
ตกขึ้นมา
จอมโดนด่าเราโดนด่าด้วย เรากระทืบจอมแน่ เราจะมาลองดูกันนะครับผมว่ากล่องนี่กล่อง โอ้โห
ขวานคุณก็ใช้ได้ครับ
ขวานผม
แรงกระดาบไม้ครับ
แน่ใจเหรอครับ
ขวานเหล็กก็เท่ากับดาบหินครับ ดาบเหล็กก็ขวานเหล็กก็เท่ากับดาบหินนะ
คุณอย่ากวนตีนผมได้ไหม ผมขอร้อง ได้ไหมครับ
ได้
รู้สึกเหมือนคุณจะกวนตีนผมหลายเรื่องแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาใส่เกราะกันนะครับผม หลังจากที่เราฟังคุณจอมกวนตีนผมไปตั้งนานแล้ว นี่เราได้ใส่เกราะทั้งตัวด้วยจอม เราจะเริ่มไปเกรียนชาวบ้านละ เราจะปา Ender Ball ใส่ เฮ้ยเขาเรียกว่าอะไรวะ หิมะ หิมะ เดี๋ยวผมจะไปตรงเกาะลอยฟ้า ให้ได้เลย ก่อนอื่น เราต้อง เมื่อกี้เก็บของได้มันตั้งเยอะนี่
ผมขอเล่นมุกอย่างนึงนะครับเซิร์ฟ Star Wars ทำไมถึงมันไม่มี ปืนเลเซอร์วะ
ไอ้
โซทีบวะ
โซเทพจนเราต้องด่าว่าไอ้เหี้ยเลยด่ามือ คุณจอมมานี่หน่อยเร็ว ผมจะทำแบบนี้ละ ผมจะไปตรงเกาะลอยฟ้าตรงนู้น
อย่าต่อบล็อกนี้วะบล็อกนี้มัน
บอกว่า ผมรู้ ต่อได้ไหมไม่ได้ ไม่ได้
อันตราย
ใช่อันตรายอันตราย แต่ฝั่งนี้ล่ะต่อได้ไหม
อันตรายโคตร
อันตรายกว่าอยู่แต่มันก็อันตรายไม่เท่ากับเราอยู่กับคุณจอมนะครับผมเพราะผมจะบอกเลยว่าคุณจอมเป็นเกย์
เผยเรื่องอะไรแบบนี้อีกแล้วนะ
ไม่น่าพูดความจริงออกไปเลยครับ
ไม่ใช่ความจริง
คลิปนี้11 นาทีแล้ว ผมว่าคลิปนี้มันน่าจะยาวมากเลย
คุณจริงครับ
คนอาจ
กระโดดฆ่าตัวตายเลยครับ
คุณพูดมากเหรอนะ คุณนี่เป็นคนที่พูดมากที่สุดที่ผมเคยได้ยินมาเลย เอ้ยไม่ใช่ได้ยินที่รู้จักมาเลย บอกตรง
ช่วยทำให้คลิปให้น่าเบื่อ
ก็มันอาจจะน่าเบื่อกว่าไม่พูดมากกว่าปะ ถ้ามีจอมนี่ โอ้ย
ผมชื่อคุณเทพอะ
คุณจอมพูดมากนะครับผมบอกเลย ถ้าคุณเป็นเพื่อนคุณจอมคุณจะรู้นะครับผมว่าคุณจอม เป็นคนพูดมากนะครับผม ผมเป็นเพื่อนคุณจอมมา กี่ปีแล้ว
4 ปี
ไปแล้วอ่ะก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผม เอ้ย
ก็มาติดบ้าน
ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก็
ใครยังไม่ฟังเพลง ฝากไปฟังเพลงตั้งตุงๆด้วย
เราว่า สวัสดีครับแล้วก็ สวัสดีเราก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผมฝากกดติดตามและกดไลค์ด้วย ฟังเสียงผมตบหัวคุณจอมนะครับ ฟังอีกครั้งนะครับผมแมวแล้วครับจอมเจ็บครับจอมเจ็บครับ